สวัสดีครับไร่บุญตาสวัสดีครับผมวันนี้เราสั่งปลาคาร์ฟมา มาจากไหน มาจากไหนไม่รู้ครับไม่มีที่อยู่คนส่งมีแต่คนรับ โอเค
สารคาม
สารคามเหรอ จิรภา อะไรไม่รู้ครับ อ่านบอกครับ การเกษตรจิรภาการเกษตรนี่ไง โอเคเดี๋ยวมาเปิดดูว่าปลาได้รับความเสียหายไหมอย่างบ่สั่งมาทั้งหมดห้ากล่องสั่งไปห้าร้อยตัว พี่แกแถมมาให้ ไอ้เก้าสิบตัวแกบอกนะครับขอบคุณมาก ที่แถมมาให้ผมนะ ขอบคุณหลายๆที่แถมมาเก้าสิบตัวคุณนะ สั่งห้าร้อยแถมเก้าสิบครับผม บางคนจะรู้ค่าส่งเนาะ ค่าส่งสองพันครับ นี่ ผมสั่งทั้งหมดนี่เจ็ดพัน รวมค่าส่งนะ เฉพาะค่าปลานะห้าพันครับค่าส่งสองพัน มาดูว่าปลาเราจะได้รับความเสียหายไหมนะ ก็ดูไปพร้อมๆกันครับแกะทุกกล่อง แกะให้ส่งไปให้พี่แกดูด้วยถ้ามีปัญหานะ ถ้าไม่มีก็แล้วไปครับไม่ได้ส่งนะครับลง TikTok อย่างเดียว TikTok YouTube ว่ากันไปครับ Facebook มา มันต้องแกะให้หมดนะครับห้ากล่อง เวลามีปัญหามันจะได้เห็นกันเลยนะครับ เราถ่ายวิดีโอตอนเปิดแล้วก็รีวิวไปในตัวด้วย มาดูกัน ใส่กล่องไกลมา โอเค นี่ครับถุงแรก มาดูสิแม่ โอ้ สวยเลย ถุงนี้ ก็ไม่มีตัวตายนะ อ่ะลงไปแช่น้ำไปก่อน ให้แม่ แม่เป่าแม่ปล่อยนะ แสดงว่าแกใส่ถุงละประมาณ ยี่สิบห้าตัวตัวใหญ่อยู่ครับ ไซส์ประมาณสามนิ้ว สามนิ้วสามนิ้วครึ่งโอ้ใหญ่ปลาช่อนเรากินไม่ได้หรอกใหญ่มาก น่าจะมีสามนิ้วสามนิ้วครึ่งครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไซส์ปลาไหม ทีนี้ปลาทับทิมเราจะมีเพื่อนละกับปลานิลเรา
แชร์ไว้จากนาที
เอ้า เทไปจากสิบนาทียี่สิบนาทีก็ปล่อยเลย พอจะปรับสภาพน้ำให้เพื่อนดูสิ โอ้โหนี่เห็นชัดเลยตัวเบ้อเร่อเลย แม่งเปาจะมีปลาคาร์ฟแล้วนะ หัวอาหารก็ซื้อมาแล้วอยู่ในรถ ห้าร้อยยี่สิบค่าหัวอาหาร ค่าปลาเจ็ดพัน
มีตังค์
โอ้ถุงนี้แฟบครับถุงนี้แฟบมาดูหน่อยตายไหม
ไม่ตายแข็งแรงดี
ตายแข็งแรง ใส่ ใส่กล่องมากล่องละสี่ถุงนะครับ ถุงละกี่ตัวผมไม่สามารถคาดคะเนได้ โอ้ตัวเบลอเลย ขาดสีแดง มีแต่สีส้ม เดี๋ยวแม่อังเปาว่าจะไปซื้อสีแดงมาเพิ่มครับ จะสั่งเอาเฉพาะสีแดงเลย
ปลาคัด
ส่วนมากจะมีแต่สีเหลืองสีทอง สีขาวสีดำ สีแดงไม่มีเลยครับ นี่แดงหัวมีอยู่มีแดงอยู่ มีแดงน้อยมาก เขาน่าจะคัดแล้วล่ะครับปลานี่ผมดูละ ทำไมไม่มีสีแดงเลย ปกติปลาคาร์ฟมันจะสีแดงเยอะ ไม่เป็นไรครับเราเข้าไปหาซื้อตัว ใหญ่มาเลย
อืม
กี่นาทีแล้วแม่ แต่อย่างน้อยก็ได้สีส้มเยอะ กี่นาทีละ
ไม่รู้
ฮะ
สี่นาที
ไม่เป็นไรสี่นาทีก็สี่นาทีเพราะว่า เราจะดูปลาตายมีไหม ตายก็จะได้บอกพี่แกเลย แต่ก็แกเห็นมาแล้วครับ โอ้นี่ตัวเบ้อเร่อเลยครับ เป็นปลาที่ผสมกันมามั่วเลยครับ
ต้อง ให้อาหารทุกมื้อเลยให้มันไง
ปลาพิมพ์เต็มเลย ให้ดูปลาพิมพ์หน่อยไหม มือต้นเต็มเลย
มันไปแล้วมันตกใจน้ำมันดิ้น
ไม่ไม่ไม่ตกใจเต็มเลยเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย เต็มเลย ปลาตะพิมพ์ก็เล่นน้ำดิจังพวกตัวลุงลงเต็มเลย เราสั่งปลาทับทิมมาให้มาไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ
บ่รู้ว่ายังคือแค้น
ว้า ว้า ปลาพิมพ์เต็มตะกร้องเลย พูน เอายังไม่หมดทำไมมันเยอะจัดเนี่ย ไหนบอกห้าร้อยตัว
เต็มสระไปเลย
ทีนี้จะไปเอามาเพิ่มอีกนะครับจะไปเอามาเพิ่มอีกสักสี่สิบห้าสิบตัวแต่จะเอาสีแดงอย่างเดียว สีแดงถ้าไม่ได้สีแดงเราก็ไม่เอา
เอาแดงเป็นจุด
อ่ะ
แดงดำ สามสีน่ะ
โอเค ขอบคุณครับเสร็จเรียบร้อยผมเก็บขยะก่อนสวัสดีครับ